สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาอยู่กันที่ต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นไม้นี้พี่น้องคงสิรู้จักกันดี คือต้นสำสาครับ หรือว่าฉำฉา หรือว่าต้นก้ามปู ต้นจามจุรีเพิ่นก็เอิ้นครับ สามารถเรียกได้หลายชื่อ ส่วนทางขอนแก่นอีสานเอิ้นต้นสำสาครับ เป็นต้นไม้ใหญ่โตเร็ว ทรงพุ่มกว้างใหญ่ใบหนาครับ ให้ฮ่มเงาเป็นอย่างดี ประวัติมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้พู้นครับ แต่ว่าถูกนำมาปลูกในครั้งแรกในประเทศไทย เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โดยอธิบดีกรมป่าไม้คนแรก ได้ทดลองปลูกอยู่ที่ข้างถนนที่ทำการป่าไม้จังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วก็นำไปปลูกที่จังหวัดกระบี่ ซึ่งสมัยนั้นเอิ้นว่าต้นกิมบี้ เฮาก็เลยเห็นต้นสำสานี่อยู่ตามสถานที่ราชการสองฝั่งทาง ก็เนื่องจากว่าเป็นการปลูกให้ฮ่มเงากับพี่น้องที่มาติดต่อราชการนะครับ นอกจากนั้นก็อยู่ที่สวนสาธารณะ แล้วก็แพร่กระจายไปตามหัวไร่ปลายนาครับในปัจจุบันนี้ เนื่องจากว่ามีนกหรือว่าสัตว์ปีกเนี่ยไปกินหมากสำสา แล้วก็ไปถ่ายมูลลงดินตามหัวไร่ปลายนาก็เลย ตอนนี้มีอยู่ทั่วไปครับต้นสำสาเป็นต้นไม้ที่ให้ฮ่มเงาเป็นอย่างดี เพิ่นบ่นิยมตัดกันครับต้นสำสานี่ ปล่อยให้ใหญ่ เนื่องจากว่ามีประโยชน์หลายก็ตัดถิ่ม ถ้าบ่กีดขวางอีหลีนี่บ่ยมบ่นิยมตัดถิ่ม แล้วก็หลายปีดีดัก ไม้สำสานี่เป็นไม้ที่ให้ลวดลายสวยงาม ก็เลยใส่ต้นเนื้อไม้นี่มาเอา เอามาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายชนิดครับ ลักษณะเด่นก็คือสามารถดัดโค้งได้ ส่วนกิ่งก้านสาขาก็เฮ็ดฟืน กิ่งอ่อนกิ่งเขียว สายพันธุ์ที่ดอกสีชมพูนี่เพิ่นนิยมมาเลี้ยงคังเลยครับ เอาคังขึ้นไปเลี้ยงในต้นสำสา สายพันธุ์ดอกสีชมพู สิได้ผลผลิตอย่างดี มื้อนี้พาพี่น้องมาใช้ประโยชน์จากอีกส่วนหนึ่งคือใบสำสาครับ ต้นสำสาเป็นพืชตระกูลถั่ว ใช้ชีวิตดำรงชีวิตควบคู่ไปกับแบคทีเรีย ที่มีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศลงมาเก็บไว้อยู่ลำต้นกิ่งใบ ในทางด้านเกษตรก็เลยเอาประโยชน์ตรงนี้แหละครับ เอาใบสำสามาใส่ในการผสมดินปลูก ผสมลงแปลงหว่านลงแปลง เพื่อให้ธาตุไนโตรเจน ซึ่งเป็นธาตุหลักในการเจริญเติบโตของต้นไม้ ออกใบสีเขียวแตกกิ่งแตกใบงามนั่นคือธาตุไนโตรเจนครับ เอ็น พี เค ตัวนี้คือ N ครับ ก็หมายความว่าพี่น้องสามารถลดรายจ่ายในเรื่องของ การซื้อปุ๋ยธาตุไนโตรเจน คือปุ๋ยยูเรียครับ ตัวเลขข้างหน้าสูงๆนั่น เฮาก็ลดรายจ่ายได้ถ้าเฮา มีดินผสมดิน ด้วยใบสำสา และพี่น้องยังสามารถ ต่อยอดได้ครับเฮามีต้นสำสาหลายต้น มีสวนที่เกิดต้นสำสาหลาย เฮาก็เก็บรวบรวมครับหรือเฮาฮู้พิกัดว่ามันอยู่ไสแน่ ถึงฤดูใบร่วงใบร่วง ช่วงมกรากุมภามีนาเขาสิใบร่วงครับ เอาไปเก็บรวบรวมใส่ถุงแพ็คถุงไว้ มีพ่อค้ามารับซื้อนะครับใบแห้งใบสำสานี่ เพิ่นสิเอาไปต่อยอด ในการผสมดินปลูก แพ็คถุงขายมาให้พี่น้องเกษตรกร ซื้อมา ปลูก ไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถางตามบ้านตามเฮือน หรือเอาไปปลูกในโรงโรงหลุมโรงแปลงก็ได้ครับ จังคุณตาคุณยายที่มาเก็บรวบรวมใบสำสาอยู่ หลังเทศบาลนี่ เพิ่นประสบการณ์ตรงเพิ่นว่า เอาไป ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สิให้สีสันสวยงามครับ พี่น้องมาใส่ประโยชน์ ปุ๋ยไนโตรเจนจากธรรมชาติจากใบสำสากันครับพี่น้องครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นำ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับโชคดีมีความสุขในการเฮ็ดเกษตรนะครับ สวัสดีครับ เอาเอาไปเฮ็ดจังไดครับเนี่ย
เอาไปหมักค่ะ ไปหมักใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปลูก ปลูกนี่ปลูกอันนี้มันปลูกบอนสีค่ะ
อืมมันดีกับบอนสีแม่นบ่
ค่ะ
มันให้สีดีแต่ครับ
ค่ะ
อืม